Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงนี้ของเรานะคะเริ่มจากไม่ให้ไปค่ะต่อกันที่ฝังใจใครในเพลงนะคะแล้วปิดท้ายกันที่ซิกแซก ก็เป็นวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมก็คงจะต้องบอกว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเตรียมตัวหยุดงานนะคะบอกเอาไว้ตรงนี้แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนหนังสือพี่อันจำได้ไหมเราจะมีงานสัปดาห์หนังสือ ที่ศูนย์สิริกิติ์ในปีละ2 หนใช่ไหมตอนนี้ออกมาละวันที่10ถึง20ตุลาคมก็เป็นงานใหญ่11วันรวดติดตามแล้วก็เจอกันได้นอนหนังสือทั้งหลายนะคะตอนนี้ก็เฝ้าเก็บรีวิวเล่มนู้นเล่มนี้ไปแล้วเราอาจจะไปคอยโปรการใช้เงินที่ดีและเป็นประโยชน์คือได้ของถูกและดีค่ะคุณผู้ฟัง <laughs> ของถูกและดีได้ในสิ่งที่เราต้องการด้วยเราจะเป็นการใช้เงินที่ดีกันเลยทีเดียวและการใช้เงินที่ดีแน่นอนระหว่างทางที่ใช้เราต้องออมควบคู่กันถ้าไหวเท่าไหร่ออมเท่านั้นเราไม่บังคับว่าต้องออมเยอะเท่าที่มีสะสมไว้ถ้าได้ถึงก้อนสัก 10,000 ค่ะคุณผู้ฟังนี่คือโอกาสที่คุณจะเปิดบัญชีขั้นต่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะกับธนาคารออมสินกับเงินฝากดอกเบี้ยสูงแบบจัดเต็มที่ออมสินเขาจัดให้กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.85% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 2.17% ต่อปีเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อคุณฝากครบ11เดือนเพียงแค่เปิดบัญชีขั้นต่ำอย่างที่ผมบอกคือ 10,000 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาเนี่ยรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีถามว่าถึงเมื่อไหร่31สิงหาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปัง ต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บ สูตรแป๊บ ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่น หอม aromatic อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ กับคอนเน่ 5 รสชาติ Unique All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และน้ำตาลพร้าว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพร้าว
พุทโธพุทโธนะคะต้องบอกเลยว่าในแต่ละพุธเนี่ยมันก็มีเรื่องของมันนะคะพุธที่ผ่านมาก็ เราควรจะเลือกอะไรเราควรจะฟังความสุขในปัจจุบันหรือความฝันในอนาคต อ้อมเกริ่นแค่นี้พอหลายๆครั้งที่เราเล่าเองไม่ได้เพราะว่าเรื่องเรื่องเดียวกันเชื่อไหมคะว่าคนฟังได้ยินบางอย่างที่ต่างกันเหมือนกันแกนหลักอะเราอาจจะได้ยินสิ่งที่ใกล้กันแต่ในเส้นระหว่างทางใน borderline ของแต่ละอันมันไม่รู้ว่าใครจะได้ยินอะไรบางทีคนฟังก็ฟังจากประสบการณ์ของตัวเราเองด้วยแล้วเราก็เอามาลองประมวลดูซ้อมฟังเรื่องของคนอื่นค่ะคุณผู้ฟังกระทั่งดีเจของเราก็ ก็ฟังไม่ได้ง่ายนะทั้ง3คนเลยไม่ว่าจะเป็นเติ้ลหอมหรือว่าอั๋นนะคะคุณผู้ฟังก็ลองไปย้อนดูก็ได้เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าว่างติดตามกันค่ะกับพุททอล์กพุทโธกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเครื่องประดับใส่ละปังต้องอวตารเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บสุดเป๊ปยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่นหอมอโรมาติกอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่กับคอนเน่5รสชาติ Unique All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงน้ำตาลพร้าวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพร้าวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ก็สำหรับใครที่อยากฟังเพลงของน้องนุ่นนิวนะคะรวมไปถึงวิสได้เดี๋ยวอ้อมเปิดให้สำหรับเบรกนี้แล้วก็คงจะต้องบอกว่า แสดง ยังไงเดียพูดยากจังอะเป็นห่วงคนที่ต้องเผชิญกับเรื่องของน้ำที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานหรือภาคไหนๆเลยนะคะแล้วก็ห่วงคนที่ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ครอบครัวอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าการช่วยเหลือการดูแลจะเข้าไปถึงได้อย่างเร็วไวที่สุดเพราะฉะนั้นก็ อะไรที่พอจะส่งเสียงช่วยกันได้ทำอะไรช่วยกันได้ก็เป็นกำลังใจให้กันน้อยที่สุดให้อะไรไม่ได้ให้กำลังใจและพยายามเป็น อะไรที่ไม่ได้ขัดขวางสิ่งที่คนอื่นกำลังทำดีกว่าให้สิ่งดีๆมันไปถึงเขาบ้างเพราะตอนนี้พี่น้องอยู่ที่อยู่ตรงนั้นก็น่าจะกำลังลำบากใจส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะเช่นเดียวกันเราก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณฝ่าฟันไปได้เพราะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปได้ในทางที่ดีขึ้นแต่มันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงก็เข้มแข็งกันนะคะใช้เสาร์อาทิตย์นี้ในการพักผ่อนให้ร่างกายของเราได้พักบ้างนะคะเจอกันวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ